ปักหมุดให้โลกรู้ พรานใหม่ท้าทายผีป่า จากบ้านดอกคำใต้ อำเภอพะเยา ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นจังหวัดพะเยา รถจี๊ปที่มีผม ประสงค์ แสวง สามคนจากเชียงใหม่ ดันด้นโดยอาศัยรถจี๊ปจากเชียงราย มาสิ้นสุดเอาที่หมู่บ้านดังกล่าวนี้ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นอำเภอไปแล้ว ผมมาตรวจงานก่อสร้างโรงพยาบาลโอเวอร์บรุกเชียงราย ก็เลยถือโอกาส ประสงค์คุ้นเคยกับพรานท้องถิ่น ชื่อพรานจันเป็นอย่างดี ซึ่งก็ไม่มีข้อโต้แย้ง เพราะคนป่าถ้าไม่รักจะเที่ยวป่าก็ไม่รู้จะพูดว่าอย่างไง ผมกับพรรคพวกก็คือประสงค์กับแสวงนั้น เพราะกิตติศัพท์ของป่าบ้านบ่อเบี้ย และโป่งอีก สามถึงสี่ โป่งนั้น ชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันดี ในแวดวงของคนชอบป่าด้วยกัน บอกตามตรงว่าที่เข้าป่าดงดิบที่มีอาถรรพ์ป่ารุนแรงนั้น ทั้งจากสัตว์และพูดผีวิญญาณป่า ซึ่งไม่มีใครพิสูจน์ได้นั้น มันท้าทายกว่าอะไรทั้งหมด พรานที่จะเข้าป่าบ้านโป่งบ้านบ่อเบี้ย ทุกครั้งพรานจะต้องทำพิธีเปิดป่า เซ่นเจ้าป่าเจ้าเขา ขอความคุ้มครองและขอสัตว์ ไม่ขอก็ได้ พรานรุ่นใหม่มักจะมองเห็นเป็นสิ่งเหลวไหล ไร้สาระ บ้างก็ทำไปอย่างเสียไม่ได้ เพราะไม่อยากจะขัดศรัทธาของเพื่อนๆ แต่ก็เกรงอันตรายนานับประการในป่า สังเกตดูหลายครั้งมาแล้ว ที่ไม่ได้ทำตัวอย่างที่กล่าวมานี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้พบเห็นอันตราย แต่ก็จะเหนื่อยเปล่า ไม่ได้อะไรติดมือมาเลย พรานจันรู้ว่าพวกเรานั้นเป็นพรานใหม่ ประกอบกับป่าบ่อเบี้ยนี้เป็นป่าแรง ดังนั้นพรานจันจึงแนะนำและตักเตือนว่า นี่พวกเรา เวลาเข้าป่าไม่ควรแสดงกริยามารยาทไปในทางลามกอนาจารนะ ไม่ควรพูดตลกขนอง หรือหยาบคาย ไม่ควรหยอกล้อเล่นหัว ห้ามสอบถามซักไซ้พราน ในขณะที่กำลังทำพิธีเปิดป่า หรือพิธีเกี่ยวกับป่า หากจำเป็นต้องนอนค้างในป่า ก็ควรนอนที่สูง สามพรานจากในเมืองรับทราบ รับฟัง แต่ใจนั้นอะไรมันจะเกิดก็เกิด เหมือนอย่างที่พรานนักเขียนรุ่นเก่าๆ เขียนเรื่องป่าไว้ให้อ่านกันนั่นแหละ พรานจันย้ำว่าจงสงบเสงี่ยมที่สุด ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพูดเป็นอันขาด พระสงฆ์ย้ำให้ฟังว่า เหตุที่พวกพรานเขาไม่ค่อยนำทางคนแปลกหน้า พูดง่ายๆก็คือพรานใหม่หัวดื้อ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ ก็คือการควบคุมสติอารมณ์ อย่าตื่นตระหนกกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะร้ายแรงสักเพียงใด ความจริงแล้วเราสามคนก็พรานใหม่ทั้งนั้น บางครั้งก็รู้สึกว่า ทำไมปัญหามันเยอะนักล่ะลุงจันทร์ แสวงถามขึ้น น่า ป่าเจ้านี่ไม่ใช่ป่าธรรมดาชื่อลุงพานแกเถอะ ไม่เสียหายหรอกแสวง ผมตอบแทนพรานลุงจันทร์ ทั้งๆที่ตัวเองก็เมินงงต่อข้อปลีกย่อย ที่มันมากจนดูเวอร์ไป กฎป่ามีมากจริงๆมากเสียจนเล่ากันไม่หมด มีครั้งหนึ่งที่เพื่อนผมยิงกวางแม่ลูกอ่อนได้ดันมารีดเอานมกวางมาดื่มกิน เป็นไงหรือครับ ทั้งฝนลมพายุเสือช้างร้องอยู่ใกล้ๆกันระงม บอกได้เลยว่าทุกคนซุกซ่อนความอยากลองดีผีโป่งสักที ผีมีจริงที่ไหน พรานใหม่ก็ย่อมอยากจะลอง เย็นวันนั้นเมื่อจัดการอาหารค่ำเรียบร้อยแล้ว กระรอกผัดเผ็ดใบกระเพรา และเนื้อเก้งเค็มย่างไฟข้าวร้อนๆเหนื่อยพอสมควรข้าวในป่าทำให้พุงกางไปตามๆกัน หลังอาหารทั้งสี่คนรวมพรานจันทร์ด้วย ก็นั่งปรึกษากันตรงนอกชานบ้านพรานจันทร์นั่นเอง ตอนนี้ข้างขึ้นแก่ๆสิบสามค่ำไปแล้ว เดือนหงายเกือบจะตลอดคืน ถ้าจะออกส่องไฟก็เห็นทีจะเสียเวลา เพราะไฟส่องสัตว์ย่อมจะสว่างสู้แสงจันทร์ไม่ได้ ข้อสำคัญก็คือ สัตว์มันจะเห็นเราเสียก่อน มันจะเตลิดหนีและยิงไม่ทัน นั่นก็คืออุปสรรคของการมาป่าอย่างไม่ได้ศึกษาเอาไว้ก่อน แต่ไม่ต้องตกใจหรอกพวกเรา เดือนหงายสว่างโร่อย่างเนี้ยดี ผมจะพาไปนั่งโป่งซะเลย ดีไม่ดีอาจจะได้ยิงสัตว์ใหญ่อย่างวัวแดงกับกระทิงก็ได้นะ พรานจันแนะนำทางออก แล้วลุงจันจะพาเราไปโป่งไหนล่ะครับ แสวงถามขึ้น เอางี้ ไปโป่งช้างสีดีกว่า โป่งอื่นๆตอนเนี้ยน้ำแห้งหมดแล้ว สัตว์ก็ไม่ค่อยลงโป่ง ผมผ่านไปเมื่อสองอาทิตย์กว่าๆมาเนี่ย ก็เลยขัดห้างทิ้งไว้ ขัดไว้สามแห่งนู่นนะ ซ่อมแซมเสียเล็กน้อยคงใช้การได้ดีแหละ คือแต่คืนเนี้ย พวกเรานอนเอาแรงกันไว้ก่อนนะ จากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันเข้านอน พอเช้าวันรุ่งขึ้นฟ้ายังสางๆอยู่ พรานจันก็ปลุกพวกผมให้ลุกขึ้นเตรียมตัวตั้งแต่ตีสี่กว่าๆอากาศเมื่อเดือนพฤศจิกายนสำหรับในดงนั้นเย็นเฉียบ ไม่ว่าจะใส่เสื้อกันหนาวคนละกี่ตัวก็ตาม แจ็คเก็ตฟิล์มดูไม่มีความหมายเอาเลย ปืนคนละกระบอก เข็มขัดกระสุนอีกคนละเต็มสาย ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆ กับเนื้อเก้งย่างจำนวนพอหลายมื้อก็ออกเดินทาง เมื่อจะพ้นจากป่า บริเวณริมบ้านพรานจันทร์ พรานจันทร์ก็ถอนหญ้ามาหนึ่งกำ เหมือนจะพร่ำสวดมนต์คาถา ปากก็ทำขมุบขมิบ จากนั้นก็นำไปเหน็บชายคาบ้านไว้ ส่วนหนึ่งถูกกำไปซุกไว้ตรงรั้วใกล้ประตูบ้าน พรานจันทร์อธิบายว่า ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ได้รับอันตรายจากวิญญาณภูตผีปีศาจ ที่จะกลับมารังควาน ขณะที่ตัวแกไปป่า พรานตัวจริงหนึ่งก็คือพรานจันทร์ กับพวกผมอีกสามคน ซึ่งเป็นพรานมือใหม่ปืนใหม่ ที่กำลังหาข้อเท็จจริงที่ว่า ผีกับปืนใครจะแน่กว่ากัน พากันเดินไปตามทางที่ชาวบ้านใช้อยู่ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเยือก หมอกยามเช้าตรู่ทึบเสียจนบางทีต้องเปิดไฟดูทาง ซึ่งก็คงจะไม่เกิน ห้าถึงหก เมตร ดวงจันทร์เห็นเป็นฝ้าขาวๆอยู่บนท้องฟ้าทางทิศตะวันตก เสียงไก่ป่าขันเจ้ยแจ้วมาจากทางฝั่งดอยเบื้องหน้า แปดโมงเช้า เส้นทางจึงจะดูเห็นชัดขึ้น ปลายขากางเกงก็เปียกน้ำค้างพร้อมทั้งรองเท้าชุ่มโชก พรานจันทร์หันมาให้สัญญาณว่า ให้ทำธุรกิจส่วนตัวห้านาที หลังจากนั้นการเดินทางก็เริ่มต่อไป ถึงปางดุก เมื่อเกือบบ่ายสองโมง จากนั้นเป็นทางเกวียนไปอีกชั่วโมงเศษๆก็เข้าเขตป่าทึบที่เต็มไปด้วยต้นไม้ยืนต้น ทางเดินแคบเข้าเป็นทางเดินของคนมากกว่าสัตว์ ต้นไม้หลากชนิดยืนต้น จนกิ่งก้านสาขาเบียดบังกันคล้ายหลังคา มีแสงแดดส่องลงมาถึงพื้นแต่ก็น้อยเต็มที พรานใหม่ปืนใหม่ ถูกพรานจันทร์พาเดินระยะทางยาวเหยียด เริ่มมีอาการเหนื่อยอิดโรย ประสงค์ก็บ่นขึ้นว่า ทางอย่างเนี้ยเอารถจี๊ปลุยมาก็ได้นะ ไม่เห็นต้องเดินเลย เหนื่อยโคตรๆเลย โอ้ยคอแห้งแล้วเนี่ย ทนเอาหน่อย จะถึงอยู่แล้วครับ พรานจันทร์ให้กำลังใจ จากนั้นพรานจันทร์ก็แยกตัวไปบริกรรมคาถา โดยเอาดอกไม้ใบไม้มากำในมือไว้หนึ่งกำ เสกพึมพำแล้วเอาไปไว้โคนต้นเต็ง จากนั้นก็ทำพิธีเปิดป่า พนมมือจรดหน้าผาก พร่ำมนต์คาถาที่พวกผมสามคนฟังไม่รู้เรื่อง จากนั้นก็ได้นำเอาเหล้าป่าซึ่งใส่ถุงย่ามมาด้วย เทราดลงบนพื้นดิน ใกล้ๆกับดอกไม้ใบไม้ที่แกกราบไหว้ขอสัตว์จากป่า เหลือนั้นก็ส่งมาให้พวกเราจิบกินกันคนละเล็กคนละน้อยพอเป็นพิธี แล้วพรานจันทร์ก็พยักหน้าให้เดินทางต่อไป หนึ่งชั่วโมงเต็มๆทีมพรานก็มาถึงโป่งช้างสี ตามอาณาบริเวณที่มีรอยสรรพสัตว์ใหญ่น้อยเหยียบย่ำทั้งรอยเก่าและรอยใหม่เต็มพืชไปหมด กฎป่า เริ่มถูกนำออกมาใช้ สิ่งแรกก็คือห้ามสูบบุหรี่เด็ดขาด พรานจันทร์ชี้ให้ดูห้างเก่าที่แกได้ผ่านมาเมื่อเกือบเดือนหนึ่งมาแล้ว ที่บริเวณต้นไม้แงะสองต้น ซึ่งอยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตร พรานจันทร์ปีนขึ้นไปสำรวจความหนาแน่นของห้าง เป็นความพึงพอใจของพรานจันทร์จึงไม่ต้องซ่อมแซม ทุกคนเดินย้อนกลับมาทางเก่าเมื่อห่างโป่งพอสมควร ทุกคนจึงรู้ว่าพรานเก่าพาพรานใหม่มากินอาหาร ที่ทำเช่นนั้น ก็เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ที่จะลงโป่งนั้นผิดกลิ่น แถมยังให้ทุกคนทำธุระส่วนตัวเสร็จให้เรียบร้อย สี่โมงเย็น ตกลงแบ่งกันเป็นสองทีม แสวงมีไรเฟิลไปนั่งกับพรานจันทร์ซึ่งมีปืนแก๊ปสามปลอกม้าดีด ส่วนผมไรเฟิลจุดสามศูนย์แปดรีมิงตัน คู่กับประสงค์มือพรานเชียงราย อย่าลงจากห้างเป็นอันขาดนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม จนกว่านกจะออกหากิน จงจำไว้พวกเรา พรานจันทร์ยื่นคำขาดแกมบังคับ ห้าโมงเย็น ลมตกใบไม้ไม่กระดิก อากาศขมุกขมัวลง ความหนาวเย็นเริ่มโชยมาอีกเป็นครั้งเป็นคราว พรานจันทร์กับแสวงอยู่คู่กัน ห่างจากห้างที่ผมนั่งกับประสงค์ราวๆครึ่งสนามฟุตบอล แต่ป่าทึบบดบังทุกสิ่งไว้สิ้น เสียงกวางร้องเป๊บๆได้ยินแต่คงไม่ไกลเกิน ผมกับประสงค์นั่งห่อตัวเหมือนฤาษีดัดตนเงียบๆอยู่บนห้าง ความมืดโรยตัวคลุมบริเวณไว้อย่างช้าๆและเงียบเชียบ ค้างคาวบินโฉบเสียงหวีดเบาๆแล้วก็หายไป ต้นไม้ใหญ่น้อยที่มองเห็นได้ชัดตอนกลางวัน มาถึงตอนนี้ดูทะมึนเป็นรูปอะไรก็ได้ที่น่าสะพรึงกลัว สุดแต่ประสาทของตนเองจะรายงานขึ้นมา ความมืดคลุมสนิทไปทั่วบริเวณ เงียบสนิทได้ยินแม้กระทั่งลมหายใจของตัวเอง นี่ประสงค์ ทำไมป่ามันเงียบน่ากลัวจังอะ ความขลาดก็เริ่มทำงานแล้วสำหรับพรานใหม่ นะ ทำใจเป็นปกติเถอะ ไม่มีอะไรหรอก ประสงค์พูดแล้วก็ถอนหายใจ ไม่มีอะไรจะคุยกันต่อก็ได้แต่นั่งเงียบๆจากหัวค่ำถึงเที่ยงคืนไม่มีสัตว์อะไรเข้าโป่งเลย ดวงจันทร์ สิบสามถึงสิบสี่ ค่ำ ลอยพ้นสันเขาขึ้นมาแล้ว แสงจันทร์สาดส่องต้นไม้ทึบทำให้เกิดเงาทึมๆดูน่ากลัวขึ้นอีก เสียงเก้งเสียงกวาง ก็ร้องใกล้โป่งแล้วก็เงียบหายไป ไม่มีตัวไหนโผล่มาลงโป่งอีกเลย ผิดวิสัย ที่เห็นรอยขลักยังกับอยู่ในคอกในเล้า น้ำค้างเริ่มตกเสียงดังปอแปะปอแปะ ดวงจันทร์ก็เริ่มคล้อยไปทางทิศตะวันตกแล้ว ประสงค์อ้าปากหาวอดด้วยความง่วงชักจะคุกคาม แต่แล้วผมสองคนก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อปรากฏเสียงขู่ฟ่อฟ่อขึ้นบนเหนือศีรษะ ผมขยับจุดสามศูนย์แปดเรมิงตัน แต่ก็ช้ากว่าประสงค์ เมื่อเราเงยหน้าขึ้นก็เห็นว่าเป็นงูตัวเกือบเท่าน่อง ห้อยหัวมาจากคบไม้ด้านบนแผ่พังพานจ้องมองเราอย่างประสงค์ร้าย ลูกซองฮอลแลนด์เดอะฮอลแลนด์เบอร์สิบสอง ในมือประสงค์กดเปรี้ยงเข้าให้ และก็มีวัตถุอย่างหนึ่งร่วงโครมลงมาบนห้าง ผมตกใจร้องอุทานสุดเสียงแข่งกับเสียงปืนในความเงียบ ดังกึกก้องสะท้อนสะท้านป่า มือขวาคว้าส่วนที่คิดว่าเป็นร่างของงูร้าย ปล่อยมือที่จับปืนแล้วใช้สองมือจับคองูเอาไว้บีบกระชับแน่นไม่ยอมปล่อย แต่ประหลาด ที่เจ้างูไม่มีอาการดิ้นรนแต่ประการใด ประสงค์เมื่อคลายความตื่นตระหนกแล้ว ก็รีบเปิดสวิตช์ไฟส่องสัตว์ที่ติดตรงหน้าผาก ทันใดนั้น ผมกับประสงค์ก็มีความรู้สึกที่ตรงกันว่า กำลังร้อนๆแต่ถูกน้ำแข็งราดลงไปที่กลางหลัง เมื่อปรากฏชัดกับตาตนเองว่า ไอ้งูที่ถูกปืน และก็ที่บีบเอาไว้จนมือแทบพังนั้น มันเป็นเพียงแค่ท่อนไม้ท่อนหนึ่งเท่านั้นเอง ประสงค์งุนงงต่อสิ่งที่ปรากฏขึ้น เงยหน้ากราดไฟไปที่หน้าผากส่ายไปมาเพื่อหาอสรพิษร้ายตัวเมื่อตะกี้นี้ แต่ก็ไม่มีวี่แววใดๆ จึงหันไฟฉายกลับมาที่ท่อนไม้ในมือ ซึ่งมันก็ยังคงเป็นท่อนไม้เดิมยาวประมาณเมตรเศษๆนั่นเอง และผมก็โยนท่อนไม้ท่อนนั้นลงสู่เบื้องล่าง ประสงค์หักลำกล้องปืน ยัดลูกซองใหม่ทั้งสองลำกล้องเสียงบ่นพึมพำว่า งูชิบ ทำไมกลายเป็นไม้ได้วะ ประสงค์บ่นอู้พร้อมดับไฟ ผมน่ะพูดอะไรไม่ถูก ส่วนลึกของหัวใจชักหวาดหวาดขึ้นมาเหมือนกัน มีอย่างที่ไหนงูตัวเบ้อเร่อแถมส่งเสียงขู่ดังฟ่อๆ พอถูกลูกปืนเข้าเต็มรัก แต่ไงกลายเป็นท่อนไม้ไปได้ ผีโป่งช้างสีเริ่มเล่นงานละมั้ง เราตกอยู่ในความเงียบอีกวาระหนึ่ง สายตาสอดส่ายไปมาอย่างระมัดระวัง มือที่กำคอปืนขึ้นด้วยเหงื่อจนเหนียวหนับจนต้องเช็ดกับขากางเกง แมลงกลางคืนยังกรีดปีกส่งเสียง แต่เสียงเก้งกวางเงียบหายไป อาจจะตกใจเพราะเสียงปืนเมื่อครู่ก็ได้ เงียบสงบไปครู่ใหญ่ สิ่งผิดปกติก็ตามมาอีกระลอก ความเงียบนี้ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง หรือแม้กระทั่งลมที่โชยแผ่วผิว ได้ยินแต่เสียงน้ำค้างกระทบใบไม้ และเสียงหัวใจตนเองเต้นไม่เป็นจังหวะ ทันใดนั้นก็มีเสียงดังสวบสาบมาบนกิ่งไม้แห้ง ผมกระชับปืนปลดเซฟปืนแล้วสะกิดประสงค์ เขาเอามือตบแขนผมเบาๆเพื่อแสดงว่ารับรู้แล้ว เขาอ้าปากลำกล้องปืนตั้งพานท้ายวางพาดบนตักหน้าขา ดวงตามองฝ่าแสงเงาสลัวของแสงจันทร์ เสียงย่ำดังเนิบนาบช้าๆลำกล้องไรเฟิลจุดสามศูนย์แปดจี้ไปที่จุดนั้น เกือบจะกระดิกลั่นไกแล้ว พลันประสงค์ก็เอ่ยขึ้นว่า เฮ้ย นั่นมันพรานจันกับแสวงนี่หว่า ผมเกิดความลังเลใจขึ้นมาอย่างฉับพลัน ความรู้สึกวูบมาว่ามันคือภาพลวงตา ก็พรานจันสั่งนักสั่งหนาว่าอย่าลงห้างเป็นอันขาด จนกว่าเช้านกออกหากิน อีกใจหนึ่งก็คิดขึ้นมาว่าพรานจันคงเป็นห่วงทางเรามากกว่า ตะกี้นี่ยิงอะไรอะ ผู้ที่ดูคล้ายพรานจันถามขึ้นเมื่อเดินเข้ามาใกล้ห้าง ยิงงูพราน แล้วถูกไหมล่ะ ไม่รู้สิ แต่ตกลงมากลายเป็นกิ่งไม้อะ มันกลายเป็นอย่างนั้นได้ยังไงไม่รู้ ทั้งที่มีเสียงขู่ฟู่ฟู่ด้วยนะ เสียงพรานจันก็หัวร่อขึ้นขำก็ไม่เชิงสมน้ำหน้าก็ไม่ใช่ ดูเหมือนแววเยาะกันอย่างนั้นแหละ แล้วก็เอ่ยว่า หนาวเปล่าๆกลับบ้านกันเถอะ ดึกดื่นป่านนี้ละ ไม่มีสัตว์เข้ามาอีกแล้วล่ะ ไป กลับเถอะ ประสงค์ขยับตัวสะกิดแขนผม แต่ผมรีบดึงแขนประสงค์ให้นั่งลงเพราะมีสิ่งผิดสังเกตให้เห็น แสวงคบกับผมและประสงค์มานาน เขาเป็นคนพูดง่ายปากเปราะโชงชาง แต่ตอนนี้แสวงยืนซื่อบื้อไม่พูดอะไรเลย สะพายปืนยืนเฉยเหมือนตุ๊กตาเสียกบาล ดูลักษณะท่าทางแล้วเป็นคนละคนไปเลย มาเหอะ ลงมาเหอะ กลับไปนอนบ้านดีกว่าหนาวจะตายชักอยู่แล้ว มีเสียงตะโกนย้ำเร่งมาอีกครั้งหนึ่ง ผมแน่ใจว่าไม่ใช่พรานจันทร์และแสวงแน่นอน ตามปกติพรานจันทร์ไม่เคยพูดเองเองข้าๆเลย พรานจันทร์จะใช้คำว่าผมหรือน้าเท่านั้น ไรเฟิลจุดสามศูนย์แปด วางพาดราวบังไพรบนห้าง กดต่ำลงอีกหน่อยแล้วกลั้นหายใจ กระดิกนิ้วชี้ลั่นไกไปทันที เสียงปืนดังกังวานและกึกก้องขับไล่ความเงียบ สะท้อนสะท้านไปทั่วป่าดงดิบ พร้อมกันนั้นร่างของสองคน แสวงและพรานจันทร์ก็ฉากแวบออกไปทางด้านข้างคนละทาง แวบเดียวจริงๆรวดเร็วกว่าที่คาดคิดและยิงตาม ขณะเดียวกันเสียงจุดสามเจ็ดห้าแมกนัมของแสวง และปืนแก๊ปสามปลอกม้าดีดก็คำรามขึ้น เสียงจุดสามเจ็ดห้ายิงถี่ถึงสามนัด บวกกับปืนแก๊ปอีกหนึ่งนัด ผมและประสงค์หันหน้ามามองดูตากันเฮ้ยอะไรของมันวะ ก็พรานจันกับแสวงเพิ่งจะโดดหนีไปเดี๋ยวนี้เอง ไงขึ้นห้างได้รวดเร็วนักวะ ประสงค์บ่นกับตัวเองขึ้น คราวนี้ผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น ไอ้ที่ได้อ่านในหนังสือบ้าง ชาวบ้านป่าเล่าให้ฟังบ้างไม่เชื่อในตอนอ่าน แต่มาตอนนี้โดนกับตัวเองเข้าแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าประสาทจะทนได้สักแค่ไหน นี่เพิ่งจะตีหนึ่งกว่าๆอีกหลายชั่วโมงจะสว่าง มันจะยังไงกับกูวะเนี่ย ดวงจันทร์คล้อยไปทางทิศตะวันตกมากขึ้น เสียงบางกรีดเสียงโหยหวนเหมือนคนบาดเจ็บทุกทรมาน ประสงค์มีอาการซึมเงียบลงไปบ้าง ส่วนผมมีอาการเหมือนจะเป็นไข้ ตีสองเศษเริ่มแสดงอาการใหม่อีก ดวงจันทร์คล้อยไปมากแล้ว ตอนนี้มีเมฆทะมึนก้อนใหญ่เข้าบดบัง ไม่รู้ว่ามันตั้งเขาตั้งแต่ตอนไหน ลมพัดเสียงถี่ๆขึ้นดูรุนแรง ต้นไม้ใหญ่น้อยไหวตัวโยกเยก น้ำค้างหยดเล็กๆปลิวมาถูกใบหน้าจนเย็นเฉียบ ฝนอะไรวะมาตกเดือนพฤศจิกา ทั้งๆที่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร ผมก็อดที่จะพึมพำออกมาไม่ได้ ฟ้าแลบแปลบปลาบไม่ขาดระยะ ส่งเสียงเปรี้ยครืนอยู่ไม่ได้ขาดสาย เสียงดังใกล้เข้ามาจนอึงคะนึงแต่ประหลาดที่ไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียว ครู่ใหญ่ที่เรานั่งอึดอัดกันอยู่เช่นนั้น ประสาทก็เครียดเสียจนแทบจะระเบิดออกมา แล้วเสียงอันทรมานความรู้สึกก็จางหายไปพร้อมกับเมฆก้อนใหญ่เคลื่อนพ้นบริเวณโป่งช้างสีนั้นไป แสงสว่างจากดวงจันทร์ก็ปรากฏขึ้นเกิดความสว่างไสวทั่วราวป่า ผมและประสงค์ถอนหายใจอย่างโล่งอก จะมีอะไรอีกไหมเนี่ย ประสงค์ก็พูดเหมือนอยากจะได้ของเล่นอีก มีเขาว่ามีแน่ๆเลยวะยังไม่ถึงตีสี่เลยเนี่ย ขาดคำที่ผมพูด เสียงโฮกก็ดังขึ้นตรงบริเวณใกล้ๆห้าง ไม่ต้องมีใครบอกก็รู้ว่าเป็นเสียงเสือ สอดสายตาเตรียมไรเฟิลไว้ต้อนรับก็มองไม่เห็นตัว มันคำรามอีกสองสามครั้งแล้วก็หายไป ดวงจันทร์เรียต่ำพาดยอดสันเขา ไก่ป่าเริ่มขันเจี้ยวแจ้ว บริเวณป่าและโป่งมืดลงอีกครั้งหนึ่ง ด้วยดวงจันทร์นั้นลับดอยไปแล้วทางทิศตะวันตก จากตีสี่ถึงหกโมงเช้า ผมและประสงค์นั่งอยู่บนห้างด้วยความอึดอัด ปวดขาและสะโพก เพราะพื้นห้างเป็นลูกระนาด หมอกลงจัดจนมองเห็นสิ่งต่างๆรอบห้างได้ไม่เกินสิบเมตร มวลนกนานาชนิดเริ่มออกหากิน ส่งเสียงก้องไปทั่วราวป่าราวไพร ประสานกับเสียงไก่ป่าที่ขัน เกือบเจ็ดโมงเช้าหมอกก็เริ่มจางลง และสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้พบได้เห็นก็ปรากฏขึ้นบริเวณโป่ง เก้งจำนวนเกือบสิบตัวกำลังแทะดินโป่ง โดยไม่ได้มีโอกาสระมัดระวังตัวแต่อย่างใด ผมและประสงค์ขยับท่านั่งที่ถนัดที่สุด จุดสามศูนย์แปดเลงก้านคอตัวผู้ที่โตที่สุด ขณะเดียวกันประสงค์ก็พาดปืนลูกซองเบอร์สิบสอง เลงตัวไหนก็ได้เพราะเป้าหมายมีเยอะ นับหนึ่งถึงสองเบาๆ พอสิ้นคำว่าสองทั้งลูกซองและไรเฟิลก็ระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว เกือบจะเป็นวินาทีเดียวกัน ทางห้างพรานจันทร์และแสวงก็มีเสียงปืนสองนัดซ้อนๆดังขึ้นสมทบ ต่อจากนั้นก็ตามติดๆไปอีกคนละสองถึงสามนัด ยกเว้นปืนแก๊ปของพรานจันทร์ที่กรอกดินปืนทางปากลำกล้องไม่ทัน ครับท่านผู้ฟัง เวลาเช้าของกลางวัน จะเอาผมและประสงค์ไปสาบานวัดไหนก็จะไป เสียงปืนดังป่าแทบจะถล่มทลาย แทนที่ฝูงเก้งจะล้มตัวแล้วตัวเล่าเหมือนมันหูหนวกตาบอด มันยืนท่าไหนก็ท่านั้น คนยิงก็ไม่รู้ว่าลูกปืนมันวิ่งไปทางไหน ไม่มีตัวไหนล้มลงให้เห็นเลยแม้แต่ตัวเดียว ผมยิงอีกประสงค์ก็ยิงอีกหลายนัด ทางด้านแสวงลุงพรานก็ดังเป็นชุด แล้วก็เงียบหายไป ประสงค์หักลำกล้อง เตรียมยัดลูกซองใส่ลำกล้องอีก สงพอพอเลิกยิงเหอะ ผมเอามือจับลำกล้องปืนของประสงค์อย่าถามว่าห้ามทำไม ก็เห็นเห็นอยู่แล้ว ฝูงเก้งก็ยังยืนอยู่เป็นทองไม่รู้ร้อน ผมตบแมกกาซีนปืนไรเฟิลเข้าที่ แล้วก็ควักบุหรี่ออกมาสูบมือไม้สั่นไปหมด อิ่มหนำสำราญดีเก้งทั้งฝูงก็ทยอยเดินตามกันกลับเข้าป่าไป เกือบเก้าโมงเช้าแสงแดดมีส่องลอดใบไม้ลงมา พรานจันทร์ก็ให้สัญญาณกู่มาก่อน เมื่อผมกูตอบแสวงก็ตะโกนบอกให้ลงจากห้างได้แล้ว พบกันที่โคนต้นประดู่ริมโป่ง ไม่มีคำถามไม่มีคำตอบ พรานจันทร์ยิ้มหน้าโรยความจริงก็เหมือนกันทุกคน แกยิ้มแล้วพยักหน้าชวนกลับ โป่งเดียว โป่งสุดท้ายจะบ้าตายอยู่แล้ว คราวเนี้ยใครอย่ามาชวนนั่งห้างอีกเลยนะ ครับ พรานค่อนข้างใหม่ปืนใหม่ ใจสู้เฉพาะกลางวัน บนอู้ยอมแพ้ แต่เชื่อเถอะครับ ไม่จับไข้หัวโกรนก็บุญแล้ว ร้อยทั้งร้อยพรานไม่เข็ดดอกนา ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟัง ปักหมุดให้โลกรู้ก็ยังมีเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวตื่นเต้นอีกมากมายเล่าให้ฟังครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไปครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนครับ คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ